โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม RoBlox Fish It นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกสถานที่ที่ผมตกปลาตรงนี้ได้นะครับผมเผื่อคนจะไปตกกันบ้างนะฮะ นี่ระดับ secret เขาเรียกว่าอะไรระดับลึกลับอ่ะนี่ผมโชว์ให้ชาวบ้านดูดิมันตัวขนาดไหนกันวะไอ้กูก็มีกูมีเว้ยเฮ้ยกูก็มี อย่าคิดว่ามึงมีคนเดียวกูก็มีโถ่ยตัวนี้นี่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 ขิงขิงเหรอนี่เล็กๆเด็กๆไอ้เนี่ยเล็กๆเด็กๆเด็ก นี่เมื่อวานนี่ต้องขนาดนี้ โอ้โหโคตรใหญ่อะไอ้วันนี้กูซูมได้ไกลอย่างวะนี่ อยากขิงหัวขี่มั่งวันนี้ผมก็จะพาไปตกไอ้พาไปดูตรงนี้นะฮะไอ้ตรงที่อ่าผมได้มานะไอ้ปลาเมื่อกี้นี่ผมได้จากตรงนี้ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูอยู่ดีมีคนขิงกูขิงกลับถึงก็ต้องเก็บเลยอะ <laughs> มันชื่อเกาะว่าเคเตอร์ Island เหรอวะนี่ตรงนี้ครับผมผมตกไปผมตกไม่นานนะประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะผมตั้ง auto ไว้ไงผมไปอาบน้ำอ่ะเออผมก็ ประมาณครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงหรือมั้งเนี่ยได้มาสองตัวเลยโคตรคุ้มเลยครับผมที่ได้จากตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้แหละก็มาตกกันได้ครับตรงเนี้ยมันมีปลาหลายแบบเลยมันเนี่ยเนี่ยได้คือได้จากตรงนี้หมดเลยนะเนี่ยพวกเนี้ย big silver tuna อะไรดูดิได้เพียบเลยมาโอเคครับผม ใครอยากได้ก็มาลองตกดูกันได้ครับแต่ว่าคันเบ็ดอะไรทุ่นคุณต้องดีด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันได้ยากนะครับพอดีว่าของผมมันคันเกือบ top แล้วไงมาตกกันได้ครับตรงนี้นะผมได้มานะปลาฉลามเมื่อกี้ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับ bye.